เอาล่ะครับคุณผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็จะมาจัด tier list นะครับสำหรับโหมด PVP ก่อนเลยแล้วกันเนาะว่าอาชีพไหนเก่ง PVP บ้าง อันนี้เป็นความคิดเห็นจากผมแล้วกันนะครับอ่ะคุณผู้ชมท่านอื่น หรือว่าคนที่เล่นอาชีพนั้นๆถนัดมากกว่ากันมากกว่าผมเนี้ยนะครับก็ก็ไม่ว่ากันเนาะถือว่าอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวผมแล้วกันเนาะว่าผมมองอาชีพนั้นๆเป็นยังไง บางอาชีพอาจจะเป็นเพราะว่าผมไม่ถนัดเองก็ได้นะครับผมเลยให้ประมาณนั้นนะครับแล้วก็อ่ะผมจะจัดแบบสองรอบนะครับรอบแรกคือก่อนหนึ่งร้อยยี่สิบแล้วกันนะคุณผู้ชมผมจะจัดแบบก่อนหนึ่งร้อยยี่สิบก่อนแล้วพอจัดแบบหนึ่งร้อยยี่สิบเสร็จปุ๊บเราจะ reset หน้ากระดานอีกรอบนึงแล้วก็มาจัดแบบหนึ่งร้อยยี่สิบขึ้นไปอีกรอบนึงแล้วกันนะครับคุณผู้ชมเนาะคลิปนี้เอาเป็นแบบ PVP ก่อนละกันเนาะก่อนก่อนจะไปก่อนจะไปผมขอจำแนกว่าอ่าตัวละครผู้หญิงหรือที่มันถืออะไรอะนะครับก็ให้ตามอาวุธนั้นไปเลยเนาะเพราะว่าก่อนเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบมันยังใช้อาวุธได้แค่หนึ่งอาวุธอยู่นะครับส่วน detail ของเรื่องฝ่ายอันนี้เดี๋ยวผมจะพูดแทรกเข้าไปแล้วกันนะครับว่าเอ่ออาวุธนี้ฝ่ายนี้เป็นยังไงนะครับเนาะมามาลุยกันเลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto นะครับและไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทนะครับวันนี้ขอเสนอ UgPhone นะฮะแอปพลิเคชันที่จะสามารถช่วยเพื่อนๆได้นะครับฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากมายเลยนะครับ UgPhone นะครับเป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์นั่นเองนะครับผมหรือว่าเสมือนมือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนถึงแม้ว่าจะปิดมือถือไปแล้วปิดคอมไปแล้วนะหรือว่าจะปิดเน็ตไปแล้วเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นั่นเองนะครับซึ่งมันเหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้กลัวว่าแบตจะเสื่อมหรือว่ากลัวว่าจะเปลืองค่าเน็ตนะครับ UgPhone ช่วยตรงนี้ให้ดีมากๆเลยนะครับคุณผู้ชม ราคาเริ่มต้นแค่วันละสิบบาทเองนะครับตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็น เอ็ม วี พี ดูนะครับซึ่งราคาแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นหนึ่งเท่าแต่ว่าสเปคมันจะสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบสามเท่าได้เลยนั่นเองนะครับผมตัว เอ็ม วี พี จะแพงนิดหน่อยแต่ใช้ดีกว่าและก็สบายกว่าแน่นอนใครสนใจจะดาวน์โหลด UgPhone สามารถดาวน์โหลดผ่านลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมอย่าลืมกรอกรหัสผมด้วยนะครับรับไปเลยสี่ร้อยแปดสิบแปดเพชรครับผม อาชีพแรกนะครับไม่ใช่อาชีพแรกด้วยนะสามสายแรกแล้วกันคุณผู้ชมผมให้ tier ศูนย์เลยแล้วกันอะไม่ว่าจะอันไหนก็โกงนะผมใช้คำว่าโกงอยู่ถือว่าโกงอยู่นะครับถ้าของตึงให้มัมลุกอันแรกเลยนะครับต่อไปก็นี่เอาไปเลยนะครับ <laughs> tier ศูนย์อ่ะผมให้สามอาชีพนี่ครับ มัมลุกไม่ว่าจะเป็นปลอกหรือดาบเนาะยิ่งดาบอะใน mobile อะ skill ดาบจะค่อนข้างที่จะกว้างแล้วจะเก่งกว่าใน พี ซี ค่อนข้างเยอะเลยครับผมสามอาชีพเนี้ยที่ผมให้เป็น tier bug เนาะ tier ศูนย์นะครับเพราะว่าสามอาชีพนี้มี skill อมตะครับผมนักรบมันมีอมตะก็จริงนะครับแต่ว่าก่อนหนึ่งร้อยยี่สิบผมว่านักรบมันก็ยังทั้งสองฝ่ายนะทั้งธรรมะและอธรรมมันยังมีจุดด้อยเยอะอยู่ก็ถึงแม้ว่าจะมีอมตะเนาะแต่มันก็ไม่ได้เป็นอมตะแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ดีนะครับคุณผู้ชมก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนักรบนะ tier ที่หนึ่งผมให้อันนั้นนั่นนั่นนั่นแน่ ขอให้นี่ก่อน ผมขอให้ธนูก่อนละกันนะครับ ธนูอันเนี้ยผมมีความเห็นทั้งสองฝ่ายแล้วกันนะครับ ธนูทั้งธรรมะแล้วก็อาธรรมนะครับ skill ร้อยสี่ครับผม ห้องเลเวลน้อยๆเลเวลน้อยๆอ่ะมันมันยัง damage ไม่ได้มากขนาดนั้น เพราะว่าผมมีโอกาสได้ไปส่องส่องดูอยู่คลิปที่คุณผู้ชมหรือว่าเพื่อนๆทางบ้านที่เขาเล่นห้องเวลน้อยๆกันอ่ะมันไม่ได้หนึ่ง skill แล้วตายเลยอ่ะแต่ธนูอ่ะมันมีความโกงตรงที่ skill ร้อยสี่มันล็อกเป้าได้ครับผมเลยให้ธนูอยู่ tier ที่หนึ่งนะเพราะว่ามี skill ล็อกเป้าครับผมอาชีพต่อไปอืมไม่ชัวร์จริงๆว่าเจ้ายุทธนินจาหายตัวได้ไหม ยิ่งห้องที่ยังไม่ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ผมว่า skill หายตัวก็ได้เปรียบครับผม แล้วมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างโกงอยู่นะ นินจาให้สองสายเลย ทั้งกรงเล็บแล้วก็ทั้งปลอกแขนครับ skill ไทเหอของนินจาครับมันมันเก่งตรงที่ไทเหอแปดสิบหกนะครับคุณผู้ชมไอ้ skill ที่มันสีฟ้าๆแล้วมันใช้แล้วมัน blink แจ๊ะได้อะเออนะครับคนที่เล่นนินจาน่าจะรู้กันดีเนาะผมให้ความเห็นว่านินจามันสามารถหายตัวแล้วล็อกเป้าไปแจ๊ะได้เนาะแจ๊ะเสร็จแล้วก็สามารถเอาร้อยสี่นะครับพุ่งหลบหรือพุ่งใส่ต่อได้อยู่ ผมเลยมองว่ามันอยู่ tier หนึ่งได้นะครับนินจากรงเล็บนินจาปลอกแขน wind walk ได้เหมือนกัน ผมว่านินจาปลอกแขน wind walk แล้วหาจังหวะดีๆปา skill ไม่ว่าจะเป็นเอ่อไทเหอแปดหกที่ไปแล้วกลับ แล้วก็ไทเหอร้อยนะครับถึงแม้ว่ามันจะไม่ล็อกเป้า แต่ผมว่า skill นินจามันสามารถ one hit ได้ ถ้าเขา up หายตัวนะครับถ้ามันใช้หายตัวในเจ้ายุทธได้แล้วกันเนาะคุณผู้ชม อันนี้ผมอาจจะไม่ได้มองไปแบบว่าไปเล่นคาม่าด้วยเนาะขอขอเจาะจงตรงที่อ่าสนามเจ้ายุทธก่อนแล้วกันเนาะที่แคบๆแล้วก็ไม่ได้กว้างขนาดนั้นเนาะต่อครับผมอาชีพต่อไป ผมให้จอมพลังก่อนละกัน จอมพลังขอเป็นขวานนะครับ ขวานขวานเนี่ยมี skill ตะข่ายครับผมที่ผมให้ tier หนึ่งนะ skill ตะข่ายมันมันล็อกแล้วคือคู่ต่อสู้อาจจะตัวแตกได้เลยเนาะคือถ้าถ้าล็อกแล้วตัวคู่ต่อสู้ไม่ตายก็จริงสุดท้ายแล้วไอ้ขวานมันก็ burst เราตายได้อยู่ดีนะครับที่ที่ขวานยังไม่อยู่ tier ศูนย์คือมันห้าสิบ ห้าสิบแบบมันไม่ได้แบบกลางตะข่ายปุ๊บแล้วล็อกแน่นอนอะไรอย่างนั้นนะครับถ้าล็อกแน่นอนอ่ะอันนี้ผมจะให้ tier ศูนย์เลยเนาะมันมีโอกาสล็อกขาได้เนาะถ้าล็อกขาได้เท่ากับชนะเหมือนกันเนาะคุณผู้ชมหรืออาจจะมี step อื่น ยิ่งขวานเนี่ยมี skill สับนะครับขวานธรรมะหรืออธรรมนี่แหละขวานอธรรมไหมขวานอธรรมมันมี skill พุ่งนะครับก็ค่อนข้างจะดีเลยนะครับผมต่อไปปืนผมว่าถ้าเจ้ายุทธอะถ้าเจ้ายุทธผมยังไม่เห็นความโกงมันเท่าไหร่วะ skill ล็อกเป้าก็ไม่มีเนาะคือต้องเอาหน้าไปจูบต้องเอาหน้าไปจูบไอ้คู่ต่อสู้อยู่ดีอะครับอืมต่อให้เวลร้อยสิบเก้าแล้วมันมันก็ยังดูไม่ค่อยจะมีความโกงหรือ skill ที่มันโกงแบบโกงแบบไม่ต้องคิดเยอะอะเอางี้แล้วกันเนาะคือ tier หนึ่งอะมันมี skill ที่โกงแบบไม่ต้องคิดเยอะเนาะอย่างธนูก็ล็อกเป้าดื้อๆไปเลยนะครับนินจาก็มี skill โกงหายตัวมี skill ล็อกตัว แล้ว blink ใส่ด้วยเนาะกรงเล็บนะครับปอกแขนก็หายตัวไปปา skill โคตรจะแรงได้เหมือนกันนะครับแน่นอนว่าคู่ต่อสู้มันไม่ได้อยู่เฉยๆหรอกแต่ว่ามันก็มี skill ทั้ง เก้าสิบเจ็ด ที่มันล็อกตัว skill ร้อยสี่ ที่มันล็อกตัวนะคุณคุณผู้ชมที่ผมให้มันอยู่ tier หนึ่งที่แบบมี skill โกงแบบเล่นง่ายอ่ะเพราะว่ามันมี skill หายตัวแหละแล้วก็ถ้า skill หายตัวกดในเจ้ายุทธได้นี่ยิ่งสมควรแล้วที่อยู่ใน tier หนึ่งเนาะคุณผู้ชมอ่ะอย่างจอมพลังก็ที่ให้ tier หนึ่งเพราะว่าเอ่อมี skill ตาข่ายล็อกเป้านี่แหละนะครับที่เหลือ damage เดี่ยวนี่โคตรจะโกงนะครับคุณผู้ชมอ่าปืนผมให้ tier สองก่อนละกันคือมันมันก็แรงในตัวของมันน่ะผมให้ tier สองนะ tier สองอืมกงจากกงจากอันเนี้ยอืม ถ้างั้นถ้างั้นแปลว่าปืนต้องอยู่ tier สามเพราะว่า กงจักรอะมี skill ตาข่ายเหมือนกันมี skill ตาข่ายเหมือนกันแต่แต่มันเบากว่า skill burst มันน้อยกว่าไหมเท่าที่ผมรู้นะอันนี้ถ้าถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยนะครับคือกงจักรมันเหมือนมันจะเก่งด้านด้านฟาร์มมากกว่าเนาะคือขวานที่ให้อยู่ tier หนึ่งได้เพราะมันมันแรงนะครับเป้าหมายเดี่ยวมันแรงนะเพราะว่าอันนี้คือการจัดอันดับ พี วี พี โดยเฉพาะโหมดเจ้ายุทธนะครับคุณผู้ชม ก็อาจจะแบบโหมดอื่นด้วยก็ได้แหละแต่ผมผมให้ความเห็นในในโหมดเจ้ายุทธซะส่วนใหญ่นะครับคุณผู้ชม นักพจน์อ่ะทีเนี้ยนักพจน์ เอาเป็นพัดก่อนละกัน ผมยังไม่ค่อยเจอนักพจน์สักเท่าไหร่แฮะ แต่นักพจน์ skill ร้อยสี่ใน พี ซี มันล็อกเป้า ล็อกเป้าได้แต่ผมไม่ชัวร์ว่าใน mobile มันล็อกเป้าได้ไหมเพราะผมยังไม่เคยเจอกับตัวนะครับ นักพจน์เอางี้ นักพจน์พัดอันนี้ผมไม่ชัวร์นะเพราะผมยังไม่เคยเล่นกับเขาบ่อยส่วนมากผมจะเจอนักพจน์ที่เขาเวลร้อยยี่สิบขึ้นไปแล้วอ่าถ้าถ้าเป็นฝั่งของร้อยยี่สิบขึ้นไปอันนี้ผมพอจะให้ข้อมูลได้อยู่นะครับ นักพจน์พัดนะครับเอาเป็นว่าถ้ามันล็อกเป้าได้ ผมให้ tier สอง skill ร้อยสี่ถ้ามันล็อกเป้าได้ทั้งธรรมะแล้วก็อาธรรมนะถ้ามันล็อกเป้าได้อันนี้ผมให้ tier สองเพราะว่าอย่างน้อยๆมันยังล็อกเป้าแต่นักพจน์มัน skill ช้านะครับ skill มันช้านิดนึงที่ผมไม่ได้ให้ขึ้นมาอยู่ tier หนึ่งนะ เออ ไม้เท้าถ้า พี วี พี อืมผมให้ tier สามครับ เพราะว่ามัน ไม่มี skill ล็อกเป้าเลยปะ <laughs> มันมันมีดามันมีแต่ skill กับ damage ของมันอะมันไม่ได้มี เอ่อ step หรออ่ะลองคิดวิเคราะห์ว่าถ้าสมมติว่าเกิดสถานการณ์ขึ้นมันจะแก้ไขสถานการณ์ยังไงวะ เพราะว่ามันก็ไล่ช้าด้วยนะคุณผู้ชม ถ้าในสนามสนามเจ้ายุทธมันก็ยังหาความโกงมันไม่ได้ว่ะอันนี้อาจอาจจะไม่ไม่ถูกใจ main หรือเปล่า <laughs> แต่ขอเป็นความเห็นผมแล้วกันคุณผู้ชมผมยังมองไม่เห็นว่า มันจะมีจุดเด่นด้านด้านไหนผมยังหาจุดเด่นมันไม่เจอแล้วกันเนาะคุณผู้ชมว่าเอ่อถ้าเล่นเจ้ายุทธเนี้ย ไม้นักพรตไม้เท้าทั้งธรรมะแล้วก็อาธรรม อันนี้ผมผมมอง มองเห็นแค่ damage ของมันที่มันสาด skill อ่ะ อาจจะแบบอาจจะต้องใช้วิธีสาด skill ดักอันนี้มันมันอยู่ที่ฝีมือแล้วไงแต่ถ้าสมมุติว่ามองมองใน skill ของมันนะครับผมให้อยู่ tier สามกับปืนเนาะเพราะว่าถามว่าปืน skill ดีไหม skill ดีครับผมขึ้นอยู่กับคนเล่นด้วยนะครับ ปืนถ้าคนเล่นดีเล่นเก่งดัก skill เป็นอ่ะก็ก็น่ากลัวเหมือนกันแต่ tier list นี้นะครับผมขอจัดตามความสามารถ skill มันก่อนนะครับคุณผู้ชม ฉะนั้นนักพรตไม้เท้าผมให้อยู่ที่ tier สามแล้วกันนะครับ แล้วก็ต่อไป อันนี้เป็นนักรบ นักรบอ่ะผู้ชายเป็นธรรมะแล้วกันเนาะผู้หญิงเป็นอาธรรม นักรบนักรบธรรมะห้าร้อยร้อยสิบเก้าแบบไม่มีร้อยยี่สิบแบบไม่มี skill ร้อยยี่สิบผมว่าคือปืนน่ะปืนมันไม่มี skill ล็อกเป้าเลยอะปืนไม่มีล็อกเป้าไม้เท้าไม่มีล็อกเป้าแต่นักรบผมว่ามันมันควรจะได้ tier สองเพราะว่ามันมี ล็อกเป้าครับคือนักรบที่ผมให้ tier สองได้อย่างน้อยๆ tier สองอ่ะมันจะมี skill ที่ยังพอจะโกงอยู่เออคุณผู้ชม <laughs> นักรบอี skill ปาหอกนักรบธรรมะนะนักรบธรรมะ skill ปาหอกก็ไกลใช้ได้เลยไกลกว้างใช้ได้นะครับแล้วก็ร้อยสี่เอยไทเหอร้อยเอยนะครับล็อกเป้าได้นะครับผมเลยให้อยู่ที่ tier สองอืมแล้วก็ทำไมไม่มันมี skill ล็อกเป้าแต่ทำไมไม่ไม่ให้อยู่ในอ่า tier หนึ่งล่ะอ่ะผมมีคำตอบให้ครับเพราะว่านักรบถ้าของไม่ตึงพอก็ก็อาจจะยังยังไม่เก่งขนาดนั้นนักรบต้องพึ่งของเยอะหน่อยนะครับเลยเลยให้ลดลงมาอยู่ที่ tier สองนะครับเพราะว่ามันไม่มี buff damage ครับผมนักรบมันไม่มี buff damage ผมเลยยังยังให้อยู่ tier สองก่อนเนาะเพราะว่าถ้าขึ้นไป tier หนึ่งอ่ะมันมันค่อนข้างจะ powerful กว่านะครับเนาะอย่างมือปราบมี buff โจมตีนินจาทั้งสองอาวุธเนี่ยมี buff โจมตีรวมไปถึงจอมพลังก็มี buff โจมตีคุณผู้ชมแต่อีนักรบอะถึงแม้ว่ามันมี skill ที่ปาปาไกลปากว้างล็อกเป้าแต่มันไม่มี skill อ่า buff เพิ่มโจมตีเนาะถึงแม้ว่ามันจะโดน buff เรื่องอ่า buff crit damage มาแล้วก็จริงนะครับก็ก็ยังถือว่าโกงอยู่แต่ยังโกงไม่มากขอให้อยู่ tier สองก่อนแล้วกันเนาะคือถ้านักรบไม่มี skill ล็อกเป้าเลยอ่ะผมจะให้มาอยู่ tier สามเนาะเออก็เพราะว่ามันมีแค่ skill อาจจะต้องพึ่งความสามารถมากกว่าเนาะในความเห็นผมนะคุณผู้ชมทีนี้อ่ะตัวผู้หญิงขอให้เป็นนักรบอาธรรมแล้วกันนะครับนักรบอาธรรมอันนี้ผมอาจจะต้อง nerf มันลงมาเพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่ามันมันอาจจะต้องใช้ฝีมือมากกว่านักรบธรรมะนะครับเพราะ skill มันค่อนข้างค่อนข้างที่จะช้าเลยคุณผู้ชมล็อกเป้าเหมือนธรรมะเป๊ะๆเลยแต่ว่าช้ามากๆเนาะเลยให้อยู่ tier สามเนาะโอเคทีนี้เรามาสรุปกันอีกทีนึงอันนี้เป็นหน้าตาของตาราง tier list โหมด PVP โดยเฉพาะเจ้ายุทธเนาะความเห็นที่ผมให้แล้วก็ที่ผมจัดประมาณนี้เพราะว่าผมเล็งเห็นถึง skill ของแต่ละอาชีพเป็นส่วนใหญ่นะครับส่วนคุณผู้ชมท่านไหนสมมติว่าทำไมผมเล่นไอ้ ปืนผมเล่นไม้เท้าผมเล่นนักรบอธรรมผมก็เล่นได้ผมก็เล่นเก่ง tier list เนี้ยไม่ได้พูดถึง skill play นะครับพูดถึง skill ตัวละครมันซะมากกว่านะครับเนาะก็ขออธิบายอีกทีนึงนะครับที่ทำไมถึงให้ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ tier ศูนย์เนี่ยอันนี้คือมี skill ที่โคตรจะโกงเลยแล้วกันเนาะคุณผู้ชมโดยเฉพาะอมตะนะครับส่วน tier ที่หนึ่งเนี่ยอันนี้มี skill ที่ค่อนข้างจะโกงครับผมค่อนข้างไปทางโกงแต่ยังโกงไม่สุดนะครับเลยอยู่ tier หนึ่งนะ tier ที่สองอันนี้มี skill ที่โกงลงมาน้อยนิดนึงแต่ยังต้องพึ่ง skill play มากกว่าเดิมแล้วก็ต้องพึ่งของมากกว่าเดิมด้วยนะครับส่วน tier ที่สามอันนี้ผมมองว่ามันเป็น tier ที่ต้องพึ่ง skill play จ๋าๆเลยนะครับพึ่ง skill play พึ่งของซะส่วนใหญ่เลยเนาะมัน skill มันไม่ได้มีความโกงขนาดนั้นมันเป็น skill แบบปกติทั่วไปเลยสำหรับความเห็นผมเนาะมัมลุกที่ผมให้โกงก็เพราะว่าอ่าทั้งปลอกแขนทั้งทั้งทั้งดาบนะครับคือมันมีอมตะไม่พอไอ้ไทเหอร้อยทั้งสองสองสายเนี้ยปอกก็คือไทเหอไทเหอร้อยของนินจาเนาะอ่าดาบก็คือไทเหอร้อยของของจอมยุทธนะครับซึ่งถ้ากดอมตะยัดหน้าแล้วสับทีเดียวหรือว่าปาดาวกระจายยัดหน้าทีเดียวมันก็ตายได้เลยเหมือนกันเนาะจอมยุทธนี่ไม่ต้องสืบเนาะ skill อ่าค่อนข้างจะแรงถ้าไทเหอร้อยสับทีนึงก็หัวแบะแล้วนะครับคือถ้ารอดได้ก็ก็อีกเรื่องนึงนะครับแต่ผมหมายถึงว่ามันโกงตรงนี้เนาะเออกระบี่ก็ยังให้ความโกงเพราะว่าอ่ามันมีอมตะเนาะไทเหอร้อยมันไม่ได้แรงก็จริงนะครับมันก็ยังมีอมตะ <laughs> เออวิหรือว่ากระบี่กระบี่ถ้าสนามเจ้าเหรอขอคิดแป๊บหนึ่งนี่ว่าจะโดนลด tier หรือเปล่าเพราะว่าที่ผมให้จอมยุทธทั้งสองฝ่ายมันมันอยู่ tier ศูนย์น่ะเพราะ skill ไทเหอร้อยเว้ยคุณผู้ชม skill ไทเหอร้อยกับ skill ร้อยสี่มันกว้างนะมันกวาดมันกวาดพื้นที่ได้ค่อนข้างสูงเลยเดี๋ยวขอคิดก่อนว่าถ้าเป็นกระบี่เหรอถ้ากระบี่อุ้ยธรรมะมี skill ไกล skill ผมว่าผมอาจจะต้องลด tier มันว่ะพอพอมาคิดไปคิดมาแล้วรู้สึกว่ากระบี่ skill มันไม่ได้คือเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ที่จะปิด job มันอะผมว่ามันมีไม่เท่าดาบในโหมด พี วี พี เนาะโหมด พี วี พี อันนี้ผมขออนุญาตลด tier ขออนุญาตลด tier กระบี่แล้วกันเนาะทั้งธรรมะแล้วก็อธรรมนะคือ skill ปิด job มันอ่ะมันมันอาจจะมีโอกาสพลาดได้ได้มากกว่าดาบแล้วกันนะแต่ยังอยู่ในค่อนข้างจะโกงอยู่เนาะเพราะว่ามีอมตะนะครับคุณผู้ชมเออมีอมตะนะอ่ะทีนี้ tier หนึ่งธนูธรรมะกับอธรรมอ่ะให้เลยร้อยสี่นะครับล็อกเป้าได้โคตรจะโกงและล็อกเป้าง่ายด้วยเนาะไม่ว่า skill ไทเหอแปดสิบหกด้วยก็ล็อกเป้านะครับคือธนูอ่ะมันโกงถ้าถ้าแบบโถมใส่มันแล้วมันไม่ตายถ้าธนูรักษาระยะห่างได้อ่ะคือธนูกินขาดครับเพราะว่าใน พี ซี เจ้ายุทธห้องหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าอ่ะธนูก็ได้แชมป์บ่อยนะครับเออทำเป็นเล่นไปเนาะไอเจอเจอมือสังหารวึบวับไปมาเจอนินจาวึบวับไปมาโดนธนูล็อกเป้าทีนึงได้มันมันก็ก็ชนะได้เหมือนกันนะครับคุณผู้ชมธนูผมเลยให้อยู่ tier ที่หนึ่งนะครับนินจาตรงเนี้ยถ้า wind walk ได้เหมือนเดิมเนาะอ่ามันมี skill พุ่งล็อกเป้านะครับอ่าไทเหอแปดสิบหกนั่นเองนะครับคุณผู้ชมทั้งธรรมะแล้วก็อาธรรมเนาะอ่าแล้วก็ปลอกแขนอันนี้ปลอกแขนก็มีหายตัวแล้วก็มี skill ที่ล็อกเป้าค่อนข้างจะเยอะนะครับคุณผู้ชมต่อไปจอมพลังอันนี้ถึงทั้งธรรมะแล้วก็อาธรรมนะครับอ่าสายขวานนะครับมีตาข่ายแล้วก็ อ่าปิด job ได้ เนาะ damage เพียงพอต่อการปิด job นะครับถ้าถ้าเล่น อ่าขวานนะครับ ต่อไป tier สองอันนี้ต้องพึ่งของมากขึ้น พึ่ง damage มากขึ้น อย่างกงจักรเนี้ยอาจจะต้องแบบ burst มากกว่าเดิมเลยหล่นลงมาอยู่ tier สองเนาะนักพรตพัดนะครับมีล็อกเป้าก็จริง แต่อันนี้ไม่ชัวร์ว่าล็อกเป้าจริงๆไหมนะครับคือถ้ามันล็อกเป้าได้จริง ๆ ก็ยังคิดว่าอยู่ tier สองได้เนาะที่มันไม่ไม่ได้อยู่ tier หนึ่งเพราะว่า skill มันแอบร่ายช้านะครับแล้วมันไม่ได้เหมือน พี ซี เนาะที่เวลาไล่อ่าไล่ skill โจมตีแบบตัวละครเราอ่ะจะจุดชะงักมันมันเลยไม่ได้อยู่ tier หนึ่งมัน <laughs> แล้วความเป็นนักพรตอ่ะมันไล่ไล่ช้านะครับอยู่ tier สองไปนะคุณผู้ชมส่วนนักรบอ่าตัวผู้ชายคือธรรมะนะครับตัวผู้หญิงคืออธรรมที่ให้ tier สองเพราะว่ามันมีล็อกเป้าก็จริงแต่ไม่มี buff damage นะครับคุณผู้ชมเลยอยู่ tier ที่ สอง นั่นเองนะครับ tier สามอันนี้มีแต่ skill แล้วก็ damage ล้วนๆเลยเนาะทั้งธรรมะแล้วก็อธรรมพึ่ง skill play ซะส่วนใหญ่นะครับอ่าพึ่งของซะส่วนใหญ่นะครับสามอาชีพนี้ ทีนี้อันนี้ถือว่าเป็นการจัดอันดับ PVP ก่อนจะ ร้อยยี่สิบ นะครับอ่าทีเนี้ย reset ครับผมอ่าเรามาต่อทีนี้เป็นหลังจากคลาสเพลิงแล้วนะครับ หลังจากนี้จะเป็นสำหรับเอ่อเลเวล ร้อยยี่สิบ ขึ้นไปหรือว่าคลาสเพลิงพายุนั่นเองนะครับคุณผู้ชมมาเรามาเริ่มกันเลย รอบนี้จะไปไวๆเนาะเหมือนเดิมครับผม เอาไป เอาไปเลย <laughs> อ่า ทีนี้เรามา setting กันหน่อยนะครับ ตัวผู้หญิงผมให้เป็นอาธรรมแล้วกันเนาะ เออ ให้เป็นอาธรรมแล้วกันนะครับ ตัวผู้ชายผมให้เป็นธรรมะนะครับคุณผู้ชม เนาะ ทีนี้เราเราไม่พูดถึงอ่าสายแล้ว เพราะว่าเลเวล ร้อยยี่สิบ มันสามารถใช้ได้ สอง อาวุธนะครับ ทั้งอาวุธหลักแล้วก็อาวุธรองนั่นเองนะครับ tier ศูนย์ยังเหมือนเดิมครับ หน้าตายังเหมือนเดิม เพราะว่าอะไร เพราะว่ามีอมตะนั่นเองนะครับผม อืม tier ที่หนึ่งอ่ะ รอบนี้เปลี่ยนใจแล้วนะ ไม่ใช่เปลี่ยนใจดิ เปลี่ยนไปแล้วนะทุกคน รอบนี้ผมให้อย่างนี้เลยคุณผู้ชม ถ้า ร้อยยี่สิบ ขึ้นไปแล้ว จอมพลังผมให้ tier หนึ่งแบบไม่คิดเลยนะครับ เพราะว่า buff ป้องกันค่อนข้างจะเยอะนะครับ แล้วก็สามารถดันได้สูงมากๆครับผม อ่ะ ต่อไปครับผม ทีนี้ผมมองอีกแบบนะพอ ร้อยยี่สิบ แล้วผมอยากจะให้ tier หนึ่งกันหมดเลยอ่ะ อืม เอางี้แล้วกัน ผมขอให้ความเห็นอย่างนี้แล้วกัน ทีนี้จะมาอธิบายกันดีกว่านะครับทำไมผมถึงจัดหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ ผมขอให้ความเห็นประมาณนี้ คือ tier ศูนย์เหมือนเดิมเนาะสามอาชีพสามอาชีพสามสายเนี่ยมัมลุกอ่ะพอ ร้อยยี่สิบ แล้วแน่นอนนะครับ แรงชิบหายวายป่วงนะครับ มีอมตะด้วยสามารถ burst หรือปิด job ได้เลยนะครับเนาะแล้วจอมยุทธเนี่ยก็ยังมีอมตะเหมือนเดิมนะครับ แล้วยิ่ง ร้อยยี่สิบ แล้วใช้ได้ทั้งกระบี่แล้วก็ดาบเนาะทั้งสองสายนะทั้งธรรมะและก็อธรรมนะครับ คือก็ยังเก่งเหมือนเดิมอยู่ดีเพราะว่ามันมีอมตะนั่นเองนะครับ คือมันยังมี skill ที่โกงสัสๆอยู่ดีคุณผู้ชม ต่อไป tier หนึ่งอ่ะทีเนี้ยจอมพลังแล้วคุณผู้ชม จอมพลังทีเนี้ยที่ผมให้อยู่ tier หนึ่งอ่ะมันเป็น tier ที่โหดอยู่ครับ คือถ้ามันมีอมตะมันก็คงอยู่ข้างบนไปแล้วอ่ะ <laughs> เนาะคือจอมพลังเนี่ยที่ผมให้อยู่แถวหน้าของ tier หนึ่งเลยเพราะว่ามันมันถึกมากทั้งธรรมะแล้วก็อธรรมนะครับ มันถึกมาก ถ้าเจอในโหมดสิบ สิบนะครับถึกแบบโอ้ยไม่ไหวแล้วพี่จ๋านะครับ เออไอ้ผู้ชายคือธรรมะเนาะผู้หญิงคืออธรรมอะทั้งสองอันนี้เลยคือแบบป่วนมาก <laughs> เออคือถ้า อี สามตัวข้างบนเนี่ยปิด job มันไม่ได้นะครับคือสามตัวข้างบนปิด job แถวแถวที่ tier หนึ่งเนี่ยแถวล่างเนี่ยไม่ได้อ่ะอีสามตัวข้างบนเนี่ยมันจะตายเองครับผมเนาะนักพจน์ธรรมะกับอธรรม skill แรง skill กว้าง skill ไกลนะครับไม่พอหนาด้วยนะครับแถวเนี้ยคือผมให้ความหนาความแรงความถึกความบึกบึนแล้วก็ความไกลความกว้างของ skill มันเลยนะครับคือคือบอกเลยว่าอีสามตัวเนี้ยถ้ามันอมตะหมดแล้วค่าสี่ตัวล่างเนี้ยไม่ได้อะสี่สายล่างนี้ไม่ได้มันจะตายเองครับผมเออให้อย่างนี้เลยแล้วกันนะครับความเห็นต่อไปต่อไป tier สองครับผมพจน์ธรรมะสุดใจ <laughs> skill ร้อยร้อยสามหกพจน์โคตรจะโกงนะครับคือสมมติว่าอ่ะขอข้ามมา tier สองกันเนาะสมมติว่าถ้าถ้านักรบ buff ป้องกันมันกดกดทีเพิ่มมา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะผมอาจจะให้ tier นี้ก็ได้ครับเพราะว่า skill มันก็ค่อนข้างจะโกงเลยนะครับทั้งธรรมะแล้วก็อธรรมเนาะไอ้ธรรมะนี่ skill ปาหอกเนี่ยเหมือนจะไม่มีอะไรก็มีอยู่นะแอนิเมชันกับภาพที่เห็นอ่ะไม่ตรงกันเท่าไหร่นะครับแล้วก็ skill แทงก็แรงชิบหายไวป่วงนะครับแต่มันดันโดน nerf โดน nerf skill ป้องกันไม่พอไม่มี buff damage อีกนะครับเลยต้องตกมาอยู่ tier ที่สองนะครับสำหรับความเห็นผมนะเออที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับฝีมือนะครับอันนี้เป็นเป็นความเห็นสำหรับอ่ะขอย้ำเหมือนเดิมนะครับเป็นความเห็นที่มองในแค่ skill นะครับไม่มองคนเล่นนะครับอ่ะคนเล่นอาจจะเก่งอันนี้ไม่ว่ากันเนาะเอออันนี้มองแค่ skill สำหรับความเห็นผมแล้วกันนะครับมาที่ธนูนะครับธนูทำไมถึงไม่อยู่ข้างบนล่ะพี่มันมี skill ล็อกเป้านะมันมีนู่นนี่นั่นนะอืมธนูผมว่ามันติดตรงที่มันยังบางอยู่มันแรงก็จริงมันมี skill ล็อกเป้าก็จริง skill กว้างไกลหมดเลยก็จริงแต่ถ้ามันโดนอีสามตัวข้างบนในกดอมตะยัดหน้ามันตายเออถ้ามัน burst ใส่อีสาอีสี่ตัวแถวแถว tier หนึ่งไม่ตายมันจะตายเองเออผมมองอย่างนี้นะอืมภาพรวมของมันนะครับแค่ skill ไม่รวมของนะครับอืมผมมองอย่างนี้อืมอันนี้เป็นธนูอาธรรมเนาะตัวผู้หญิงนะครับอ่ะขอข้ามมาที่ธนูธรรมะเลยแล้วกันนะครับที่เป็นตัวผู้ชายทำไมถึงให้ tier สามคือธนูธรรมะผมมองว่ามันเก่ง พี วี อี ซะมากกว่านะครับมันมี skill ล็อกเป้าเป็น skill ร้อยสี่ก็จริงนะครับแต่มัน skill เดียวไง skill อื่นๆผมว่ามันเป็นแค่ skill ศาสตร์เอาไว้ดักซึ่งคำว่า skill ศาสตร์ไว้ดักอ่ะมันขึ้นอยู่กับวิธีเล่นไงคนเล่นเก่งก็เก่งคนใช้ skill ดักเก่งก็เก่งนะครับไม่ได้บอกว่า tier สามไม่เก่งนะครับคุณผู้ชมแต่ tier สามอาจจะต้องพึ่งฝีมือซะมากกว่านะครับผมเลยมองว่า tier สามอ่ะมันมันเหลือแค่ธนูธรรมะแล้วกันนะครับคุณผู้ชมเออ skill ที่ว่าจะกว้างอันนั้นก็ไม่ได้กว้างขนาดนั้นนะครับเหมือนแบบต้องเก่งจริงๆอ่ะมันถึงจะโหดอ่ะเอางี้ดีกว่านะครับอ่ะเรากลับมาที่ tier สองอ่าตัวผู้หญิงคือนินจาอาธรรมนินจาอาธรรมอ่ะโกงตรงที่ wind walk ได้ไม่พอ skill skill มันมันยัง skill มันยังกว้างด้วยนะครับอืมก็ยังกว้างด้วยนะก็เลยมองว่า skill อาธรรมอ่ะก็เก่งแต่ว่าถ้ามันโดนอีสามตัวข้างบนกลับไปเหมือนเดิม โดนสามตัวข้างบนกดอมตะใส่อะมันก็ตายได้อยู่ดี ถ้ามันหายตัวไปแจ๊ะอีสี่ตัวข้างบนเนี่ยไม่ตายมันก็ตายเองอยู่ดีนะครับ แต่ถ้ามันหายตัวแล้วไปแจ๊ะหรือว่าหายตัวแล้วหลบหลบ skill ตอนที่มีอมตะได้อันเนี้ยมันก็ชนะได้นะครับ แต่ถ้ามองมองในความที่สมมติว่า สาม สอง หนึ่ง แล้วซัดกันอ่ะ อ่าผมว่ามันมันยังอยู่ tier นี้อยู่นะครับ ความโกง skill มันยังอยู่ tier สองอยู่แล้วกันนะคุณผู้ชมธรรมะอันเนี้ยที่ที่ให้ให้ต่อมาก็ก็น่าจะเป็นเพราะว่าเอ่อ skill อ่ะส่วนหนึ่งผมยังไม่ได้เจอกับตัวแล้วกันคุณผู้ชมนินจาธรรมะนะไอ้ skill สับสามทีอ่ะผมมองว่ามันมีจุดด้อยนิดนึงตรงที่มันอาจจะเป็นเป้านิ่งได้ แต่ในจุดด้อยตรงนั้นมันก็อาจจะเป็นข้อดีที่ เอ่อเอาใช้ดีๆ มันก็อาจจะมีประโยชน์ นะครับคุณผู้ชมเออประมาณนี้แล้วกันนะ เพราะว่าอันที่ผมไม่ได้เจอกับตัวผมอาจจะให้ความเห็นได้ไม่เยอะนะครับ นักรบธรรมะ อันนี้ผมเจอกับตัวมาแล้ว คือนักรบแบบอย่างที่บอกไปเนาะเมื่อกี้ นักรบถ้ามี buff โจมตีอ่ะผมให้อยู่ข้างบน แล้ว buff ป้องกันถ้ามันไม่โดน nerf ผมให้อยู่ข้างบนนะครับ ความโกงของ skill มันนะคุณผู้ชม อาธรรมเนี่ยอาธรรมอะผมยังไม่เจอว่ะคุณผู้ชมผมยังให้ความเห็นไม่ได้ แต่ถ้าใน พี ซี อ่ะคุณผู้ชมใน พี ซี นักรบอาธรรมอ่ะมันเก่งกว่านักรบธรรมะนะในด้าน PVP นะครับ เนาะเออมันมันเก่งกว่านะ แต่อันนี้พอผมยังไม่เคยเจอ ผมเลยมองว่าลองประเมินว่ามันมันน่าจะ skill play ไม่ต่างกันมากเนาะเพราะมันก็ยังด้อยในส่วนของ buff ป้องกันที่โดน nerf ลงไป แล้วก็ไม่มี buff โจมตีอยู่ดีเนาะกว่าจะเก็บ stack ครบสี่ stack มันก็ลำบากอะคุณผู้ชมนึกออกปะ <laughs> คือถ้าเก็บครบสี่ stack ได้ก็แรงเอออันนั้นก็ไม่ว่ากันเนาะมันอยู่กับคนเล่นแล้วไงอันนั้นอ่ะเออนอกเหนือจากที่ skill มันให้มานะครับเอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันเนาะคุณผู้ชมสำหรับการจัด tier list สำหรับอ่า PVP โดยเฉพาะโหมดเจ้ายุทธนะครับ อันนี้ขอเจาะจงความเห็นทั้งหลายแหละที่ผมพูดไปเนี่ยผมมองมองเป็นห้องเจ้ายุทธซะส่วนใหญ่แล้วก็อาจจะมีแยบแยบไปตรงคาม่าบ้างแล้วกันเนาะคุณผู้ชม เพราะว่าถ้าคาม่าอันนี้ผมว่าทุกอาชีพเก่งได้ถ้าของถึงของถึงอ่าสมุดถึงการ์ดบอสถึงอะไรอะ step ถึงเก่งทุกอาชีพ พอๆกันทุกอาชีพเลยครับ ผมก็เลยไม่ได้ให้ความเห็นในคาม่าโซนสักเท่าไหร่เนาะคุณผู้ชมมันก็อยู่ที่วิธีเล่นคุณผู้ชมนั่นแหละนะครับว่าในคาม่าอาชีพนั้นอาชีพนี้อาชีพไหนจะโกงกว่ากันเก่งกว่ากันนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับคุณผู้ชมสำหรับ PVP Tier List Ghost Soul M นะครับเวอร์ชัน mobile ด้วยนะครับอ่านะถึงแม้ว่ารูปมันจะเป็นของ พี ซี ก็เถอะนะครับ ก็คลิปนี้เอาไว้ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับคุณผู้ชมถ้าเกิดเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากๆเลยนะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับ